เราไปดูกันต่อเลยนะครับ ลงพื้นที่กันมาบ้างที่จังหวัดลพบุรีของเรานะครับเขามีการจัดกิจกรรมรวมใจรับมอบธงตาสัญลักษณ์นะครับกับงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ในครั้งนี้นะครับจะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปติดตามเลยครับ กิจกรรมนี้นะครับนายอัมพลอังคภากรกุลครับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรีนะครับก็เชิญธงตาสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คันธงครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับก็นำขบวนเดินวิ่งปั่นธงตาสัญลักษณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจากที่ว่าการอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อไปยังวัดลำสนธิโดยได้ส่งมอบธงตาสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับให้แก่ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี โดยนำวิ่งไปตามถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้าครับระยะทางเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรจากนั้นนำธงตาสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติจัดขบวนรถเชิญธงโดยทีมขบวนจักรยานปั่นนำไปยังวัดอัมพวันวนารามนะครับอยู่ในอำเภอของชัยบาดาลระยะทางห้าสิบหกกิโลเมตรและจากนั้นขบวนจักรยานก็ได้ปั่นต่อไปยังพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับระยะทางก็รวมสี่สิบเก้ากิโลเมตรโดยจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดสุดท้ายของกิจกรรมครั้งนี้นะครับแล้วก็ในช่วงของกลางคืนเนี่ยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีก็ได้มีการร่วมกันนะครับกับจังหวัดประกอบกับประกอบพิธีครับเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเข้าร่วมจำนวนหนึ่งร้อยเก้ารูปครับอืม
แล้วก็มีพระเทพเสนาบดีนะคะ เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี วัดนะคะที่เป็นวัดดังของจังหวัด
อืม
ลพบุรีนะคะ นอกจากนี้ภายในงานค่ะยังมีการมอบถุงบุญและก็ชุดนักเรียน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในจังหวัดลพบุรีอีกด้วยค่ะ